คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่ เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด เมฆหลงเฟรม Touch your Mind เมฆหลงเฟรม ตอนที่ สิบเก้า ช่วงเช้าที่หมู่บ้านบนดอย อากาศหนาวเย็น จนเพียงเพลินที่ตื่นได้สักพัก ก็ยังไม่ยอมลุกขึ้นจากที่นอน ไม่ใช่แค่ไม่ลุกขึ้นเท่านั้น แต่ตัวของเขารวมไปถึงหัวสวยที่อยู่ภายใต้ผ้านวมผืนหนา ก็ยังไม่คิดที่จะโผล่พ้นออกจากผ้านวมเลย เฟรมนอนอยู่ติดกำแพงด้านในสุดของหอนอน โดยมีกลุ่มเพื่อนของม่านเมฆนอนเรียงต่อแถวยาวกันมา มีแต่พื้นดินคนเดียวที่ไปนอนอีกฝั่งหนึ่งกับม่านหมอกแฟนของตัวเอง แล้วถ้าถามถึงม่านเมฆน่ะเหรอ ไม่ต้องคิดเลย เพราะอีกคนก็นอนอยู่ข้างกันนี่แหละ ที่นอนที่พวกเราใช้นอน เป็นฟูกอัดนุ่นแผ่นไม่หนา ที่เห็นกันได้ทั่วไปตามบ้านเรือนในต่างจังหวัด ขนาดของฟูกกว้างแผ่นละหกฟุต ซึ่งนอนได้ฟูกละสองคน ส่วนผ้าห่มที่ทางวัดจัดไว้ให้ เป็นผ้านวมผืนหนา แต่มีหลายขนาด ส่วนใหญ่จะเป็นขนาดสามฟุตครึ่ง จะมีผืนกว้างหกฟุต อย่างที่เขากับอีกคนห่มอยู่แค่สี่ห้าผืนเท่านั้นเอง ซึ่งคนที่ไปเลือกหยิบผืนหกฟุตนี้ ก็ไม่ใช่ใครเลย คุณม่านเมฆนั่นเอง เจ้าตัวน่ะเป็นคนจัดการทุกอย่าง ตั้งแต่เรื่องทำเล ฟูกนอน หมอน ผ้านวม รวมไปถึงฝั่งที่จะนอน อีกคนบอกว่าไม่อยากให้เพลงเพลิงนอนใกล้ใคร กลัวจะมีใครละเมอนอนดิ้นมากอดเขา แล้วก็ยังพูดย้ำมาอีกทีด้วยว่า เมฆหวงเมีย ก็นั่นแหละ แล้วเพียงเพลิงจะทำอะไรได้ล่ะ นอกจากทำตามไปอย่างง่ายดาย ก็คุณเขาหวงนี่น่ารักจะตาย เออ เสียงของคนที่นอนอยู่ภายใต้โปงของผ้านวมผืนเดียวกัน ครางออกมาเบาๆ ให้รับรู้ว่าเจ้าตัวตื่นแล้ว ม่านเมฆที่นอนหงายอยู่ก่อนหน้านี้ พลิกตัวนอนตะแคงหันมาหาเขา แล้วยกมือหนาพาดลงบนหน้าท้อง จากนั้นก็ขยับตัวเข้ามาจนแนบชิดกัน หน้าหล่อวางเกยลงบนไหล่กว้าง พ่นลมหายใจเผาร้อน เป่าลดลงบนแก้มเนียนจนคนได้รับสัมผัสรู้สึกร้อนพับผ่าไปทั่วทั้งหน้า มือหนาที่วางอยู่บนหน้าท้อง เลือดสอดเข้ามาใต้เสื้อกันหนาวตัวหนาของเพียงเพลิง มืออุ่น ลูบไล้บนผิวเนื้อไปตามรอยกล้ามท้องเด่นชัด จนเขารู้สึกปั่นป่วน จากนั้นอีกคนก็ยื่นหน้ามาฝังจมูกลงบนแก้มของเขา เพียงเพลิง ใช้มือสวยล้วงเข้าไปดึงมือที่ยังคงลูบไล้ไปทั่วลำตัวเขาให้ออกจากเสื้อ ม่านเมฆคนดื้อขืนมือเจ้าตัวเอาไว้ทำท่าจะไม่ยอมกันในทีแรก ก่อนจะเปลี่ยนมาจับมือของเขาแล้ววางมือของเราลงบนหน้าท้องแทน แต่ใบหน้าหล่อก็ยังไม่ยอมผละออกไปจากแก้มเนียน อีกคนใช้จมูกโด่งคลอเคลียอยู่ที่แก้มของเขาไม่หยุด ไรหนวดเพิ่งขึ้นสัมผัส โดนแก้มขาวจนทำให้ยิ่งรู้สึกจักจี้ ผ่านให้ขนอ่อนตรงท้ายทอยลุกตั้งชัน คนโดนลวนลามเบี่ยงหน้าหลบสัมผัส ก่อนจะหันไปทำตาดุใส่อีกคน แต่ก็ใช่ว่าม่านเมฆจะกลัวกันเสียที่ไหน เพราะคนดื้อกว่าเด็กสามขวบ ยื่นหน้าเข้ามาจุ๊บปากเขาเสียอย่างนั้นเลย เมฆเพียงเพลิงพูดเสียงกระซิบให้ได้ยินกันแค่สองคน แต่ก็เน้นเสียงเพื่อห้ามให้อีกคนรู้ได้ว่าเขากำลังดุอยู่ <laughs> แต่คนโดนดุก็ทำแค่หัวเราะออกมาอย่างชอบใจ แถมยังยื่นหน้าใช้ปากคลอเคลียที่ริมฝีปากบางของเขาไม่ห่าง จนคนที่หน้าผาร้อนต้องกระซิบค่าโทษออกไปอีกครั้ง เดี๋ยวมึงจะโดนนะ อยากโดนจังเลยครับ หืม อยากโดนเหรอครับได้เลย เฮ้เฟรม พูดจบ เพียงเพลิงก็ใช้ฟันสวยงับริมฝีปากล่างของอีกคนหนักๆไปหนึ่งที เพื่อเป็นการทำโทษคนดื้อที่ชื่อว่าเด็กชายม่านเมฆ และเขาก็รีบผาดหน้าออก เพราะเฟรมรู้ดีว่าถ้ากัดปากอีกคนค้างเอาไว้นานกว่านี้ คนโดนทำโทษจะต้องจู่โจมกลับมาแน่ๆ ม่านเมฆที่นิ่งอึ้งไปสักพัก ร้องเรียกชื่อเขาด้วยเสียงอ่อน เหมือนกับว่าอีกคนกำลังหมั่นเคี้ยวกันอยู่ ใบหน้าหล่อยื่นหน้าเข้ามาหากัน จนตัวของม่านเมฆส่วนหนึ่งเกยขึ้นมาบนตัวของเขา เพียงเพลิง เอียงตัวหนีอีกคนจนติดกำแพง แต่ม่านเมฆก็ยังยื่นหน้าเข้ามาใกล้กันอีก หมายจะใช้ปากหนา จูบลงบนปากของเขา พวกมึงทำอะไรกันใต้พระหนววะเฮ้ย ซุกซิบหยุกหยิกหยุกหยิกกันอยู่ได้กูจะนอน ไอสัตว์เอ้ย คนโดนขัดจังหวะสะบัดออกมาเสียงดังด้วยความหงุดหงิด ก่อนจะลุกขึ้นนั่งแล้วหันไปมองหน้าเพื่อนสนิทอย่างไม่สบอารมณ์ มึงควรหาผัวนะไอสัตว์ลิง จะได้เลิกใส่ใจกูสักที เออไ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 อเมฆไอมึงมึง คนโดนเพื่อนด่าถึงกับติดอ่าง พูดไม่เป็นคำก่อนจะล้มตัวลงนอนแกล้งร้องไห้ พร้อมทั้งดิ้นตัวไปมา ม่านเมฆยกมือกุมขมับด้วยความเหนื่อยใจ แล้วหันหน้าไปด่าอีกครั้ง ไอ้สัตว์รำคาญเฮ้ยผัวอยู่ขามันด่าเมีย เฮ้ย อย่าเข้ามานะไอ้สัตว์ลิง เดี๋ยวผีผลัก ประธานค่ายที่นอนติดกับลิง ยกเท้าขึ้นเตรียมพร้อมยันคนที่ทำท่าจะโถมตัวใส่ตัวเอง ทั้งยังกระเถิบตัวถอยหลังหนีในขณะที่พูดไปด้วย เล่นเอาคนที่อยู่ตรงนี้ หัวเราะชอบใจกันใหญ่ ปะไปอาบน้ำกัน อืมอืม ส่วนเราสองคน ก็เดินหนีออกมาพร้อมกับอุปกรณ์ทำความสะอาดร่างกายและเสื้อผ้าสำหรับที่จะใส่หลังจากที่ทานข้าวเช้าเสร็จ ประธานค่ายก็เรียกประชุมชาวค่ายเพื่อแบ่งงานที่จะต้องทำกันในวันนี้ ก่อนจะพากันแยกย้ายไปทำตามหน้าที่ของตัวเองกิจกรรมของพวกเราจะเข้าไปทำฝายชะลอน้ำที่ท้ายหมู่บ้านเพียงเพลิงรับหน้าที่เข้าไปตัดไม้ไผ่ในป่าห่างจากฝายไปเล็กน้อยกับเพื่อนผู้ชายคนอื่นๆ ก็จะมีพวกผู้หญิงมาช่วยกันขนย้ายไม้ไปอีกกลุ่มที่เริ่มสร้างฝายกันแล้ว ชาวค่ายทุกคน ช่วยกันทำงานอย่างขยันขันแข็งโดยมีชาวบ้านเข้ามาช่วยพวกเรานักศึกษาทำงานด้วย หลังจากตัดไม้จนครบตามที่ต้องการแล้ว เพียงเพลิงกับเพื่อนกลุ่มตัดไม้ก็ช่วยกันขนไม้ไผ่ที่เหลือกลับมาที่ฝายจากนั้นก็ลงน้ำไปช่วยคนอื่นๆสร้างต่อ พักกินข้าวกันก่อนนะคะทุกคนเสียงของหัวหน้าฝ่ายสวัสดิการ ที่แบกเอาข้าวใส่ปิ่นโตมาให้พวกเรา เรียกให้ทุกคนขึ้นจากน้ำเพื่อพักทานข้าวเที่ยงเพียงเพลิงมองคนรอบตัวเขาเห็นรุ่นน้องหลายคนมองหน้ากันไปมาเหมือนไม่แน่ใจว่า พวกพี่ๆจะทำต่อหรือพักเลยและเหมือนกับว่าประธานค่ายที่ลงมาช่วยทำฝายอยู่ด้วยจะสังเกตเห็นเหมือนกัน ไปครับทุกคนขึ้นไปทานข้าวกันก่อน ไปเร็วหิวจะตายแล้วเนี่ยเอ้ย แล้วตามมาด้วยเสียงของไอ้ลิงที่วิ่งนำขึ้นไปก่อน เพียงเพลิงเดินตามคนอื่นๆขึ้นจากน้ำ แต่ตอนที่เขากำลังจะเดินไปนั่งรวมวงกับกลุ่มของม่านหมอก ก็มีมือหนาของใครบางคนเดินมาดึงเขาให้เดินตามเจ้าตัวไป จะไปไหน กินข้าวครับม่านเมฆตอบกลับมาพร้อมกับรอยยิ้ม เพียงเพลิงเองก็ทำแค่พยักหน้ารับพร้อมกับเดินตามแรงจูงมือของอีกคนม่านเมฆพาเขาเดินลอดมาตามทางที่มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นอยู่มันเป็นทางที่รถเล็กอย่างจักรยานกับมอเตอร์ไซค์สามารถขี่เข้ามาได้ตลอดสองข้างทางเป็นต้นสนต้นสูงปลูกเรียงตัวกันอยู่ใบสนที่แผ่นก้านออกมาที่ด้านบนของลำต้น ช่วยบังแสงอาทิตย์ตอนเที่ยงวันได้อย่างดีเพียงเพลิงเงยหน้ามองท้องฟ้าสีสดใส ที่มีก้อนเมฆสีขาวรูปร่างต่างๆล่องลอยอยู่ ก่อนจะหันไปมองคนที่ชื่อเหมือนกับก้อนขาวๆบนท้องฟ้าที่จับมือของเขาเดิน แล้วก็เผยรอยยิ้มออกมา จนคนโดนมองต้องหันมาเลิกคิ้วด้วยความสงสัยยิ้มอะไรครับ เปล่านี่เขาตอบในขณะที่เท้าของเราก็ยังเดินต่อไปเรื่อยๆม่านเมฆปล่อยมือที่จับกันอยู่แล้วยกขึ้นมาโอบไหล่ของเขาแทน ตาสวยมองจ้องมาที่เขาอย่างไม่เชื่อในคำตอบแอบมองเมฆแล้วก็ยิ้ม อย่ามาบอกว่าเปล่าอีกนะ ไม่มีอะไรจริงๆก็แค่อยากจะยิ้มเอง อืมเชื่อก็ได้ แปลกเชื่อง่ายจังวันเนี้ย ไม่ชอบหรือไง หรืออยากให้เมฆดื้อล่ะฮะ ม่านเมฆหยุดเดินก่อนจะใช้มือโอบมาที่รอบเอวของเขาเอาไว้หลวมๆ ดวงตาคู่สวยมองมาที่เขาเหมือนมีแผนการอะไรบางอย่าง แล้วก็เป็นอย่างที่เขาคิดจริงๆเมื่อหน้าหล่อยืนเข้ามาใกล้จนหน้าผากของเราชิดกัน ถ้าเมฆดื้อเฟรมจะไหวเหรอ หิวแล้ววะเมื่อไหร่จะได้กินข้าวเนี่ย เพียงเพลิงที่ตอนนี้ก้อนเนื้อในอกข้างซ้ายเต้นแรงด้วยความเขินอาย ยกมือขึ้นไปดันอกของม่านเมฆออกห่างจากตัว ก็จะหันหน้าเผาร้อนหนีไปมองทางอื่นเปลี่ยนเรื่องเก่งไปเร็วเดี๋ยวต้องกลับไปช่วยคนอื่นทำงานต่อ แล้วก็รีบออกเดินต่อโดยไม่รออีกคนเลย ครับ พี่เฟรมวันนี้จะร้องเพลงอีกไหม เสียงสดใสของม่านหมอกที่เดินอยู่ข้างกันกับในตอนที่เรากำลังจะกลับไปที่พัก หลังจากสร้างฝายเสร็จและลงเล่นน้ำกันจนเริ่มเย็นเพียงเพลิงหันไปมองหน้าน้องชายตัวเล็กก่อนจะยกยิ้มมุมปากน้อยๆเพราะก็ตอบกลับไป แต่ดูเหมือนว่าคำตอบของเขาจะทำให้ม่านหมอกเกิดความสงสัยอะไรบางอย่างเพราะคนตัวเล็กยกมือขึ้นมาจับแขนของเขาเขย่าไปมาอย่างคาดคั้นทั้งคิ้วสวยยังขมวดมุ่น ตากลมโตก็จ้องมาที่หน้าเขาด้วยแววตามีเครื่องหมายคำถาม เดี๋ยวรอดูก่อน ว่าเมฆมันจะยังไง ทำไมต้องพี่เมฆด้วยพี่มีอะไรปิดบังหมอกหรือเปล่าเพียงเพลิงหันไปล็อกคอของน้องชายตัวเล็กด้วยความเอ็นดู เขายกมือขยี้ผมของม่านหมอกจนยุ่งไปหมด แต่คนโดนล็อกคอก็ยังถามต่อได้อีก บอกมาเลยไม่บอกโกรธจริงๆนะ พี่ไม่รู้ไม่รู้ว่ามันยังไง เอาพี่เฟรมหมอกงงเข้าไปใหญ่เลย คนได้ฟังคำตอบทำหน้างงยิ่งกว่าเดิมเขาเองก็ตอบไปแบบนั้นเพราะก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะยังไง เขาที่ตั้งใจว่าจะขอม่านเมฆเป็นแฟนในวันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าต่อจากนี้มันจะเป็นยังไงต่อแต่ถ้าถามถึงตอนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันละมั้ง ไม่มีอะไรหรอกมานี่เลยตัวยุ่ง ไม่เอาไม่เล่นพี่เฟรมแบล่แบล่แบล่เพราะมัวแต่คิดถึงสิ่งที่จะทำให้อีกคนในคืนนี้ จึงทำให้น้องชายที่โดนตัวเองล็อกคออยู่ สะบัดตัวหนีออกมาจากวงแขนไปได้ ม่านหมอกหันมาแลบลิ้นที่เขาอย่างกวนๆก่อนจะวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว เพียงเพลิงเองก็ทำได้แค่ยิ้มกว้างเพราะเอ็นดูในความสดใสน่ารักของคนเป็นน้องชาย น้องชายที่ตอนนี้ยังเป็นรุ่นน้องโรงเรียนเดียวกันแต่พรุ่งนี้ม่านหมอกก็อาจจะได้เป็น เดินยิ้มอะไรอยู่คนเดียวเนี่ยฮะ น้องชายของแฟน เออเอ้ยมึงมาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย มาทันได้เห็นตอนหมอกวิ่งหนีเฟรไปนั่นแหละม่านเมฆที่เดินมาขนาบข้างกัน เอียงไหล่ของเจ้าตัวมาชนไหล่ของเขาเบาๆ เป็นเชิงหยอกล้อพร้อมกับส่งยิ้มเหมือนดวงอาทิตย์ยามเย็นมาให้ คิดถึงจังอะ อืมอืมคิดถึงเหมือนกัน และเขาเองก็ส่งยิ้มหวานกลับมาให้อีกคนเหมือนกัน หลังจากประชุมสรุปงานวันนี้ ม่านเมฆและทีมจัดทำค่ายก็เข้าประชุมกันต่อเหมือนกับเมื่อวานนี้ เพียงเพลิงที่ออกมาจากห้องประชุมมาก่อน ก็กลับเข้ามานอนเล่นในหอนอน วันนี้เขารู้สึกเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวมากๆ คงเพราะใช้แรงงานเยอะไปหน่อย เมื่อเย็นหลังจากทานข้าวเสร็จก็เลยขอยาแก้ปวดจากฝ่ายสวัสดิการมากินไปสองเม็ด ตอนนี้เลยรู้สึกสบายตัวขึ้นมาบ้าง แต่ก็ยังล้าๆอยู่ไม่น้อย คนปวดเมื่อยหยิบเอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเล่นฆ่าเวลา นิ้วเรียวสไลด์ไปเรื่อยเปื่อยเพื่อดูข่าวสารบ้านเมือง และเพื่อนในคณะที่อัพ status มากมายลงโซเชียล จะว่าไปพอนึกถึงเพื่อนก็ทำเอาคิดถึงเพื่อนสนิทอย่างไอ้ไม้ ที่ไม่ได้เข้าค่ายด้วยกันในปีนี้ ทีแรกเฟรมก็ชวนมันแล้วนะ แต่ไอ้ไม้มันบอกว่ามันมีธุระ ซึ่งเขาก็ไม่ได้ถามมันหรอกว่าธุระที่ว่านั่นมันคืออะไร คนตัวสูงเกือบเท่าฟูกนอน กดนิ้วเรียวลงบนแอปพลิเคชันสีเขียว เขาตั้งใจว่าจะไลน์ไปคุยกับไอ้เพื่อนรักเสียหน่อย ไม่ได้คุยกับมันมาสองวันแล้ว ไม่รู้จะเป็นตายร้ายดียังไง เฟรม เฮ้ยทำอะไรอยู่วะ เพียงเพลิงส่งข้อความไปหาเพื่อนสนิททันที ที่เปิดเข้ามาในห้องแชทของเขากับมัน คำทักทายที่ส่งไปให้ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากมาย แค่ถามในสิ่งที่อยากถามก็แค่นั้น และไอ้ไม้ก็เป็นเหมือนกันกับเขานั่นแหละ เพราะมันก็แค่พิมพ์ในสิ่งที่คิดมาตรงๆก็เท่านั้นเอง ไม้ไม้ อ้าว ยังอยู่เหรอวะ แม่งไปทำบุญร่วมชาติกับผัวแล้วลืมกูเลยนะ เพียงเพลิง หัวเราะกับคำหยอกล้อของเพื่อนสนิทที่ส่งข้อความมาแซวกันแบบนี้ ก็จะวางนิ้วลงบนแป้นพิมพ์รัวๆเพื่อด่ากลับไป ไอสัตว์กวนตีนะ เป็นไง สนุกปะวะ เหนื่อยดิ ปวดตัวไปหมดเลยเนี่ย เฮียเฟรม พี่มาแบบนี้ ถ้าไม่บอกกูไว้ว่าไปค่ายอาสานี่กูคิดว่าป่าป่าป่าสวัสดแก๊กแล้วนะมึง เฟรมก็อยากปาโทรศัพท์ใส่หน้าเพื่อนสนิท เมื่อได้อ่านข้อความกวนเบื้องล่างของมัน ไอ้ห่านี่ สมองมึงนี่นะ คิดเรื่องดีได้ไม่ถึงสองวิเลย กูไปทำฝ่ายกับชาวบ้านมาไม่ล่ะไอ้เวร เออ เหรอ แล้วเป็นไงวะ มันดีกับมึงไหม มันพาใครไปแบบปีที่แล้วปะ คำถามของไม้ เล่นเอาคนอ่านถึงกับชะงัก ความทรงจำของปีที่แล้ววนกลับเข้ามาในทันที ค่ายอาสาที่ม่านเมฆดูจะสนุกสนาน และมีความสุขเต็มที่จนเต้นหลุดโลกเมื่อปีที่แล้ว เป็นค่ายอาสาที่เพียงเพลิงปวดร้าวหัวใจมากที่สุด ดาวคณะอักษรที่ม่านเมฆพาไปเข้าค่ายด้วยในปีนั้น ตัวติดกับอีกคนจนเขาแทบไม่มีโอกาสได้พูดคุยกับม่านเมฆเลยด้วยซ้ำ เพราะทุกครั้งที่ม่านเมฆเดินเข้ามาคุยกับเขา เจ้าหล่อนก็จะคอยดึงให้ออกห่างไป อย่างโชคดีที่ปีที่แล้วมีเพื่อนของเขาทั้งกลุ่มไปด้วย ไอ้ไม้เพื่อนสนิทที่รู้ทุกเรื่อง เลยคอยอยู่ใกล้ๆเพื่อเป็นเพื่อนกับเขา เงียบนานอย่าบอกนะว่ามึงคิดถึงปีที่แล้วอยู่ เรื่องมันผ่านไปแล้วอย่าไปคิดมาก และถ้ากูจำไม่ผิดนะ ยายนั่นกระโดดไอ้เมฆเขียนตั้งแต่ยังไม่จบค่ายปะวะ ตลกชิบหายเลยเสือกมาด่าเมียเขาต่อหน้าผัวเขาเลย นั่นน่ะสิ ผู้หญิงสวยคนนั้นถูกม่านเมฆเมินในวันสุดท้ายของค่าย ด้วยเรื่องที่อีกคนมาโวยวายใส่เขาที่เข้าไปหยิบเอาเสื้อยืดในกระเป๋าของม่านเมฆ เฮ้ยนาย มาเปิดกระเป๋าคนอื่นเขาแบบนี้ได้ยังไง ตอนนั้นเป็นตอนที่เฟรมกำลังจะหยิบเอาเสื้อยืดสีดำ ที่ม่านเมฆบอกว่าซื้อมาให้เพื่อใส่ในงานเลี้ยงปิดค่ายแต่ขณะที่เขากำลังจะหยิบเสื้อออกจากกระเป๋าผู้หญิงคนนั้นก็เข้ามาในหอนอนของผู้ชายพอดี เจ้าหล่อนเดินเข้ามากระชากไหล่ของเขาอย่างแรง จนเพียงเพียงที่ไม่รู้ตัวเกือบหงายหลัง โชคดีที่ยังรั้งตัวเองเอาไว้ได้ ไม่งั้นคงหัวฟาดพื้นแน่ๆ นี่ถามไม่ได้ยินเหรอหรือว่าเป็นขโมย ว่าแล้วเชียวถ้ามาสนิทกับเมฆ ที่แท้ก็อยากได้ของแพงนี่เอง ดูเสื้อผ้าที่นายใส่ก็รู้แล้วว่าเป็นคนละชั้นกับเมฆ เออเข้าใจผิดไปใหญ่แล้วเหรอ เข้าใจผิดตรงไหนยะ ก็เห็นอยู่เต็มตาคนชั้นต่ำอย่างนายหุบปาก อุ๊ยเมฆมาพอดีเลยจัดการมันเลยค่ะเอ้ยมึงใจเย็นก่อนนะไอ้เมฆ เมื่อกี้เธอเรียกเฟรมว่าอะไรนะ ก็คนชั้นต่ำยังไงคะต่ำอ่ะไม่เป็นไรเว้ยมึง หุบปากไปเลยนายน่ะ เธอนั่นแหละหุบปาก เราออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เอ้ยแต่แต่เมฆคะ กูบอกให้ออกไปไป ว้ายออกแล้วค่ะออกแล้ว เมฆ กูขอโทษนะเฟรมขอโทษทำไมอ่ะมึงไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อยและที่แฟนมึงพูดก็เรื่องจริงนะ เฟรม คนที่ต่ำไม่ใช่มึงแต่เป็นผู้หญิงปากสวากคนนั้น กูขอโทษที่มึงทำให้มึงต้องเจอเรื่องแบบนี้อีก ไม่เห็นจะเป็นไรเลยกูไม่ได้คิดอะไรนี่กูได้เสื้อแล้วก็ไปก่อนนะเดี๋ยวไอ้ไม้มารอนานแล้ว เดี๋ยวเฟรม อืมว่าไง ผู้หญิงคนนั้นมันไม่ใช่แฟนกูนะเขาทำเพียงแค่พยักหน้าพร้อมกับรอยยิ้มฝืนๆไปให้ม่านเมฆก็จะหันหลังเดินออกมาด้วยหัวใจที่กำลังหลั่งน้ำตาออกมาแทนดวงตาของเขา ความเจ็บปวดในครั้งนั้นเฟรมจำมันได้ดีแต่ในความเป็นจริงแล้วเหตุการณ์ในวันนั้น มันไม่ได้มีความเสียใจเพียงอย่างเดียวที่เขาได้รับ ยังมีความรู้สึกบางอย่างที่แฝงอยู่ในใจด้วยถึงแม้ว่ามันจะบางเบาจนทำให้ณเวลานั้น เขามองข้ามมันไปก็ตามแต่ในตอนนี้เฟรมกลับรับรู้ความรู้สึกที่บางเบาในช่วงเวลานั้นได้อย่างชัดเจนชัดมากกว่าความเสียใจทั้งหมดที่เคยมีมาเสียอีกมันคือความอบอุ่นในหัวใจเขาอบอุ่นใจเมื่อได้รู้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาม่านเมฆคอยปกป้องเขามาเสมอ ม่านเมฆไม่เคยลืมคำสัญญาที่ให้กันไว้เลยแต่กลับเป็นว่าตลอดเวลาที่ผ่านมานั้น กลายเป็นเขาเองที่มองข้ามจุดสำคัญจุดเล็กๆนี้ไปและมันก็คงเป็นเพราะเพียงเพลิงมัวแต่คิดว่า ม่านเมฆไม่เคยรักเขาเลย ขอบใจนะไอ้ไม้ที่ทำให้กูมั่นใจได้แล้ว เออ เออ ถึงกูจะไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ แต่ก็ดีใจด้วยก็แล้วกัน เมฆ เอ้าเฟรม มายืนทำอะไรตรงนี้เนี่ย เพียงเพลิงที่มั่นใจในความรักที่อีกคนมีให้เขาอย่างไม่มีความสงสัยอะไร ก็รีบเดินออกมาจากหอนอนเพื่อมารอม่านเมฆที่หน้าประตูห้องประชุม เขาบอกกับตัวเองว่าไม่อยากรออะไรอีกแล้ว ถ้าเป็นไปได้ เพียงเพลิงจะอยากเข้าไปขอม่านเมฆเป็นแฟนในห้องประชุมเลยเสียด้วยซ้ำ ไปเดินเล่นกัน เฮ้ย พวกมึงจะไปไหนกันวะ เสือกหน้า เสือกหน้า และก็เป็นเช่นเดิม ที่พวกเราสองคนหันไปด่าแทบเป็นเสียงเดียวกันใส่ไอ้ลิง เพื่อนสนิทของม่านเมฆที่ดูใส่ใจกับพวกเราจนเกินเบอร์ ก่อนจะพากันเร่ฝีเท้าเดินหนีมันออกมาเลย เราสองคนเดินมาตามถนนของหมู่บ้าน เวลาในตอนนี้สามทุ่มสิบห้าแล้ว บรรยากาศโดยรอบปกคลุมไปด้วยความมืดในยามค่ำคืน มีเพียงแสงสว่างจากไฟทางกับบ้านเรือนบางหลังที่ยังเปิดสว่างอยู่ ม่านเมฆพาเขาเดินออกจากถนนหลักของหมู่บ้านมาที่เส้นทางริมเขา ที่สามารถมองเห็นท้องฟ้ากว้างสุดลูกหูลูกตาได้อย่างชัดเจน ในตอนนี้ที่ท้องฟ้าสีมืด ถูกจุดประกายด้วยแสงดาวพราวระยับ เพียงเพลิงที่กำลังดื่มด่ำอยู่กับภาพบรรยากาศด้านหน้า ก็ถูกเสียงทุ้มของคนข้างกาย เอ่ยถามบางอย่างขึ้นมา มีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าครับ ม่านเมฆมีสีหน้ากังวลใจในขณะที่ถามออกมาแบบนั้น มือหนายื่นมาจับมือของเขาเอาไว้ ในขณะที่เท้าของเราเริ่มเดินช้าลงจนแทบจะหยุดนิ่ง เมฆ ถ้าวันหนึ่งกูทำไม่ดีกับมึง มันจะเป็นยังไงวะ เขาเลือกที่จะตั้งคำถามที่เฝ้าถามตัวเองตลอดเวลา ที่ยืนรออีกคนที่หน้าห้องประชุม ม่านเมฆเงียบนิ่งไปสักพัก เมื่อได้ฟังคำถามของเขาจบ ทำให้ตอนนี้มีเพียงเสียงของแมลงกลางคืนที่กำลังแข่งกันร้องออกมาไม่หยุด เพียงเพลิงเองก็ไม่คิดที่จะพูดอะไรออกมาในตอนนี้ เขาเลือกที่จะรอให้ม่านเมฆได้ใช้ความคิดของตัวเองก่อน เมฆก็คงเสียใจ แต่ก็เชื่อว่าเฟรมก็คงมีเหตุผลมากพอที่จะทำแบบนั้น นั่นน่ะสิ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ อีกคนก็ต้องเสียใจอยู่แล้ว ก็เหมือนกับที่ผ่านมานั่นแหละ ที่เขาต้องเสียใจกับสิ่งที่ม่านเมฆเคยทำไม่ดีใส่กัน แต่ก็มีความแตกต่างกันอยู่บ้างตรงที่ ม่านเมฆเลือกที่จะไม่เชื่อว่าเขามีเหตุผลที่ทำอะไรลงไปแบบนั้น แต่กลับเฟรมเองที่เสียใจเพราะม่านเมฆ แต่ก็ไม่เคยคิดว่าสิ่งที่อีกคนทำมันจะมีเหตุผลที่ดีพอ และเมฆก็จะยอมรับ ถ้าหากสิ่งนั้นทำให้เฟรมมีความสุข อืม ขอบคุณนะ เฟรมมีอะไรที่อยากจะบอกเมฆหรือเปล่า มี คราวนี้คนที่ดูเป็นกังวลใจ หยุดฝีเท้าที่ก้าวช้าๆลง ม่านเมฆหยุดยืนอยู่ตรงหน้าเขา ในขณะที่มือของเราก็ยังจับกันเอาไว้แน่น ดวงตาคู่สวยของคนตรงหน้า มองสบเข้ามาในตาของเขา และในตอนนี้ที่เราสบตากัน เขาก็ได้เห็นความกังวลใจมากมายอยู่ในดวงตาคู่นั้น เพียงเพลิงจึงเลือกที่จะขยับเท้าของเขาเข้าใกล้ม่านเมฆอีกนิด ก่อนจะยื่นหน้าเข้าไปประกบปากของเราให้แนบชิดกัน ปากบาง จูบลงบนริมฝีปากอุ่นของม่านเมฆอย่างอ่อนหวาน เรามอบจูบแห่งความรักให้กันและกันอยู่อย่างนั้นสักพัก ก่อนที่เขาจะเป็นคนถอนริมฝีปากออก มาเป็นแฟนกันนะครับม่านเมฆ หืม ตกลงไหม อืม ตกลงสิครับเพียงเพลิง สิ้นสุดการเลื่อนสถานะ เราสองคนก็มอบจูบหวานให้กันซ้ำแล้วซ้ำอีกอยู่อย่างนั้น ก่อนที่จะมอบอ้อมกอดอบอุ่นให้กันและกันในเวลาต่อมา สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio